เชิญเลยครับใส่รองเท้าไปเลยครับ อ๋อ กินให้อิ่มนะตาไข่อ่ะ อืมเด็กๆเต็มเลยลูก <laughs> ไหนจ๊ะเอายายสวัสดี มีคนใจบุญมามอบของให้ครับอ่ะเชิญเลย วางวางให้ยายเลยก็ได้ครับ ยายป่วยเป็นไรอะจ๊ะ
หลายโรคเกินนะนั่นไอ้เงียม
ครับ ขอเจาะน้ำ โอเคครับ อืมครับ
อ่าอ่า
ยายจะรับไข่ค่ะ
นี่ก็ได้เออถือไข่กันเลย
มีคนช่วยไหมครับพี่พี่ช่วยหน่อยครับ
ช่วยรับหน่อย
ไหวไหมครับ
ไหวเปล่า หิวหิว เขาสั่งอยู่ไงหรือไง
ทานนะครับยายครับ
สวยสุดในซอยแล้วคนนี้
ยายพี่ไก่เขาเอาข้าวเอาไข่เอาอะไรมาแจกนะครับ
มันไม่เยอะเราแบ่งๆก่อนเนาะ ช่วยกัน เพราะผมพยายามอ่ะ ข้าวเรามีน้อยเราพยายามแบ่งมาคนละสองโลสองโลก่อนเนาะ
ครับ
เพื่อที่จะได้หลายคนไง
อดข้าวกินข้าวก็บาน
<laughs> แต่ก็ถือว่าแข็งแรงนะ เก้าสิบห้า
มีหลานใช่ไหมมีหลานใช่ไหมตา โอเค
อ่ะ
เอาของมามอบให้ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอออะไรใส่ไข่เนี่ยเนาะอะไรใส่ไข่
มีอะไรใส่ไข่ไหมครับ
เออใส่ไข่ อันนี้เดี๋ยวก็รื้อแล้วเนี่ยที่เดือนนี้ก็รื้อ พอตรงนี้ก็จะถมหมดไง
เอาสิ้นเดือนยายเลิฟไปอยู่ไหนอะครับเนี่ย
อยู่ตรงนู้นจัดที่ไว้
อ๋อ
บ้านอยู่มั่งเขายกให้วัดนี่
ไข่
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ เอามาให้ยายอะจ้า
อยู่แล้ว ถึงสอง
<laughs> ยายอายุเท่าไหร่อะจ๊ะ
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดแล้วเหรอจ๊ะ อยู่ตรงนี้มานานเนี่ยครับ
ย่างแปดสิบเก้าแล้วนี่ย่างแล้ว
อ๋อ ยายรับของจากพี่ก่อนนะ
ย่างมันย่างแปดสิบเก้าแล้ว
ครับ อ่ายายรับของนะครับ เอาไว้ตรงไหนครับอ่ะเดี๋ยวพี่หยิบไปให้ ครับยาย งั้นไปก่อนนะครับยาย พ่อจะลง <laughs> ไปนะครับยาย พี่ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับยาย สวัสดีครับ
พี่แกมองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็น
ยายสวัสดีครับ
บ้านก็อยู่หลังนู้น
ยายอายุเท่าไหร่อาจ๊ะ แล้วใครจะมาช่วยยกกลับไปอาจ๊ะ
ก็เดี๋ยวหลาน
อ๋อ
อะไร
ครับ
เอาเอาอะไรมาใส่ไข่หน่อย
ยายจ๊ะ ยายน้ำจ้ะ เดี๋ยวพี่ยกให้เนี่ยวางไว้ตรงโซฟายายก็ได้ครับ เนี่ยครับ
ไม่ได้ยิน
หลังไหนจ๊ะยาย
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาประตูเปิดนะครับ
กูก็รำคาญคนเขาเล่นกูว่าถอด ตรงนี้แหละ นี่หนู
จ๋า
เอาไว้ตรงนี้
เอา เอาตรงนี้ก็ได้ครับ
คุยเรียได้
ได้ห้าคนก่อนได้ห้าคน ยอยกันมา ดูด้วยลากดูหมา อ่ะ รับก่อน
ให้พ่อมาช่วยรับดิ
มีมีอะไรใส่ไข่ไหมลูก
ให้พ่อมาช่วยรับเอาอาหารอะไรกำมังใส่ไข่
หาอะไรก็มังใส่ไข่แล้ว
กำมังใส่ไข่
ครับ หนูเอากะละมังมาใส่ไข่ลูกปะ กะละมังมาใส่ไข่อะลูก
ก็ให้บ้านใหญ่นะ บ้านไอ้แป๊ะอ่า
ต่อเติมเลย
ครับ
อ่าสวัสดีสวัสดีจ้า
พี่ครับเอาไข่ไหมครับ แผงนึงไปแบ่งกันนะ
ครับ
เอาไหมครับเอาลูกไปรับไปไปขอพี่ผู้หญิงป่ะผู้หญิง พี่ไก่อะลูกป่ะขอพี่ไก่ป่ะมาม่าลูกป่ะเอามาม่ามากินกัน เอาไข่ใส่ไปในกล่องก็ได้พี่ไข่เอ้ยพี่พี่ ให้เด็กไป
ความดันไขมัน ไม่ได้เบาหวานมีอีกแล้ว
<laughs> ครับ
หัวใจ เส้นทับกระดูกกระดูกพรุนเส้นทับหมอนรอง
แต่งั้นเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับสวัสดีครับยาย
ลูกก็เยอะอ่ะ
กี่แผ่นแล้วครับ เอาไม้มาม่าลูกเอาไหม เอาไหมครับนู่นต้องขอพี่ผู้หญิง
เอามาม่ามาลัง อ่ะใครอีกอันหนึ่ง
อยู่กี่คนนะพี่ที่บ้านนะครับ ไม่ไม่ลำบากเนาะ
ก็ลำบากอยู่
<laughs> มาม่า
แล้วไก่
มาเร็ว
มาเอามาม่าลูกมาเออ
หนูรับแทนได้ไหมคะเพราะว่าเขาไป
ไป
แงะแงะแล้วก็ขาว
หำ
เดี๋ยวข้าวมาให้
มาหำ นี่ได้ไง
เออเนี่ยไหนครบกันหกบ้าน ช่วยข้าวหกบ้าน ชาวบ้านเราเป็น
โอ้โห ลูก ลูกเหรอครับเนี่ย
หลาน
โอ้โห
ลูกก็เลี้ยงไม่ไหวแล้ว แต่ตอนนี้
มีมีอะไรมาใส่ไข่ไหมครับมีอะไรมาใส่ไข่ไหม
รองประธานก็ขอให้ได้ใช้ เห็นชื่อหมด เออที่ไป
ไหนลูกถ่ายถ่ายรูปพี่ไก่ดิลูกไก่เย็นหน่อยอ่าถ่ายรูปหน่อยแล้ว โอ้โหผู้ใหญ่เชิญนะผู้ใหญ่นิดนึง ผู้ใหญ่ครับเชิญนิดนึงครับ ครับขออนุญาตนะครับโอ้โหน่ารักขอบคุณมากครับ เยอะแยะเลย
ตรงไหนอีกว่าเดินออกไปทางนู้นใช่ไหม
มีอะไรใส่ไหมครับมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
อ๋อ พูดไม่ได้หรอครับ
พูดได้ค่ะ
อ๋อ
พูดแต่ก็แบบว่า
ผ่าสมอง
ไม่ไม่เต็มร้อยไง
ครับอันนี้มาจากร้านครัวตาลสุมนะยาย
เรียนนวดไปเลยทำไข่เจียวอย่างเดียวเลย
ยายยิ้ม อวยพรให้เขาแข็งแรงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง
เออเขาถูกหวยก็จะมาช่วยเราอีก
อ่าน้องชายมาทางนี้
ตาอายุเท่าไหร่อาจารย์เนี่ย สามสิบสามสิบห้าอ๋อเจ็ดสิบเก้า
โอ้หุ่น slender จัง
อายุเล็ก อ่ะนี่อันนี้
ยังไม่เยอะ
อ่าตา
เดี๋ยวพามาช่วยกันหน่อยสินะ
เกงจะหลุดนะ ถ่ายดีๆนะ
เออนี่นะไข่
เดี๋ยวพอถ่ายปุ๊บกางเกงหลุดพอดี
<laughs> ป่วยป่ะครับเนี่ย ตาป่วยไหม
ป่วยค่ะแกเป็นอย่างนี้เองแกผอมอย่างนี้
อ๋อแก
แต่ส่งเป็นอย่างนี้เอง
อ๋อครับ
รักษาหุ่น
<laughs>
อดอยากตอนนี้มาเอาไข่มาบริจาคบ่อยๆ
อ๋อครับ
โควิดเห็นเห็นหุ่นมันก็กลัวแล้ว
ไข่ถูก
<laughs> ครับ
มาอะไรคุณ
มาเรียกกุ้งมาเรียกกุ้งมาแล้ว
ยาย ยายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนใจนะ
เท่าไหร่บอกเขาสิคะ
เอามาใส่ไข่ด้วย
เอาแล้วไข่เหลือกี่แผงอ่ะ
เจ็ดสิบแล้วยายทำอะไรครับตอนเนี้ย
ครับ
สี่
แล้วไข่
ยายยายทำอะไรครับตอนเนี้ย
อ๋อไม่ได้ทำอะไร
ตอนนี้หมดยังอ่ะ
อยู่เฉยๆ
สูงอายุ
อ๋อผู้สูงอายุ
เรา เราออกไปนอกแล้วมาให้แวะเขาเลย
<laughs> ครับครับ
น้ำไปยัง
น้ำไม่ต้อง อ่าสวัสดีจ้า อ่าตะเคียนอ่ะ
ครับ
อ่าแจกเลย เอาเราไข่อีกเอาไข่ไข่อ่ะเจ๊แจกเลย อ่ะด้วยวาง
ใครยังไม่ได้ไข่บ้างครับ ครับผมครับครับครับผม
แข็งแรงนะลูกนะ
ขอบคุณครับ ใครยังไม่ได้ไข่ครับ คนละชุดนะครับคนละชุด
ไม่ได้ไม่น้องไม่ ไข่เครื่อง ดี ตามธรรมชาติ อย่างที่ผมพูด ไอ้ก็ต้องจะมาอีกจัดไป อันนี้คือเจ้าเดียวที่ต้องแจกไข่มาแล้วน่ะไข่เจ้า